สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี <laughs> สวิตเซอร์แลนด์ เก้าโมงเช้าแล้วยังไม่สว่างเลย สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านทุกคน ปิดไฟหน่อยประหยัด เก้าโมงเช้า ยังไม่สว่างเลยนะคะทุกคน ยังใช้เออ เออแสงไฟอยู่ ก็กลับมาที่เดิมนะคะ เฮ้ยทีนี้งานเยอะมากเลย กลับมาจะไปสอน เออเด็กนวดเนาะ <laughs> ไปตั้งแต่ตีสี่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกคนนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ พี่นีก็เพิ่งเดินมาถึงบ้านนะ ถอดเสื้อ ถอดเสื้อคลุมแปะ โอ้ย หา หาแสง หาแสง ถอดเสื้อคลุมแปะ เสื้อตัวนี้จะชอบมากนะ มันใส่สบายดี มันก็จะเป็น เราย้อมผมเนาะ แล้วตัวนี้มันจะมาติด ตรงขอบเสื้อหน่อย เฮ้ย ไม่เคยตื่นเช้าเนาะ <laughs> เพิ่งจะ ตื่นไปเออ เด็กเขาเออเริ่มงานกันสิบโมงเช้าเนาะ เด็กก็ต้องพักเบรก เราก็ไปสอนเด็กตั้งแต่ตีสี่ <laughs> ไปตั้งแต่กันตั้งแต่ตีสี่ ให้ไงให้เด็กๆเออนวดกันเองนะวันนี้ วันนี้ให้เด็กสองคนนะให้เขาผัดกันนวดเนาะสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมง ตีสี่ครึ่ง หกโมงเจ็ดโมงแปดโมง สี่กี่กี่ชั่วโมง แปดเกือบแปดโมงเช้านะคะเสร็จเนาะ ก็มันรีบ ถ้าเราเราจับเวลาไม่ได้นะเลยต้องจับเวลาตอน เฮ้ยตอนตีสี่นะตีสี่ไปถึงก็ตีสี่ครึ่ง เริ่มสตาร์ทกันนะคะแล้วก็ เกือบแปดโมงเช้านะเออเลิกเพราะเด็กๆเขาต้องเตรียมเอ่อ ตารางสอน วันนี้เขามีสอนพิเศษนะ ก็จะมีเอ่อน้องยันเขาจะสอนนักเรียนใหม่นะคะนักเรียนใหม่แล้วตอนนี้เราเอ่อ ลูกน้องเขา ก็ อยู่ในทีมใหญ่นะทีมใหญ่ทีมเอ่อรุ่น อีกคนอยู่ในรุ่นใหญ่นะคะอีกคนอยู่ในรุ่นกลางเนาะ โอ้ยเขาก็บอกให้พี่นีเอ่อ อยู่ออกกำลังกายนะก็เตรียมชุดไปนะนุ่งกางเกงไปนะกะว่าจะไปเล่นกับเขาก็บอกไม่ไหวอะ หายใจไม่ทันนะวันนี้งานเยอะมากนะคะทุกคนงานเยอะมากเดี๋ยวพี่นีก็ วันพรุ่งนี้ก็จะมีสอนทำกับข้าวเนาะ ไม่เหงานะคะไม่เหงา แต่เราจะมีพลังจะจะมีแรงหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ณีก็เลยมานั่งเออ เออทำคลิปสักหน่อยนึงนะแล้วเดี๋ยวพี่ณีก็จะออกไป อาริโคเนาะไปซื้อเนื้อ แล้วก็ไปซื้อเอ่ออุปกรณ์ เครื่องอะไรหน่อยๆนะคะที่เราจะ สอนเด็กๆทำกับข้าวพวกนี้เนาะก็ เด็กเขาก็อยากจะได้เอ่อ ไก่นะคะไก่อบส้มเขาชอบ เขาบอกเขาไม่เคยได้กินนะ ก็ทำไปตอนนั้นก็ทำไป สิบกล่องเนาะ แล้วตอนนี้ เขาก็บอกว่าชอบเมนูไหนก็บอกให้เขา จดเอาไว้ จดเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมา เราจะได้รู้ว่าเขาชอบอะไรนะแต่ว่าที่คะแนนมันมาแรงนะคะแรงที่สุดก็คือ ไก่ผัดไก่ไก่เอ่อทอดนะ ไก่แบบว่าติดหนังหน่อยแล้วเราเอาไปทอด นะคะผัดเปรี้ยวหวาน ทอดแล้วเราก็มาซับน้ำมันนะแบบว่าไม่ให้มีน้ำมันเยิ้มๆนะผัดเปรี้ยวหวานนะคะอันนี้มาเป็นระดับหนึ่งนะคะระดับที่สองก็เป็ดเหล้าแดงนะคะระดับที่สามก็เนื้อแกง พะแนงนะคะเนื้อพะแนง อันนี้ ไก่ ไก่อบน้ำส้มของเราก็เริ่มเออจะแซงคิวนะ เริ่ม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 แซงคิวนะเริ่ม มามาแรงนะก็บอกเด็กๆให้โน้ตเอาไว้ว่าเมนูไหนที่ชอบเนาะแล้วตอนนี้เขา ชอบ นักเออไม่ใช่นักเรียนของยันเนาะเพื่อนของลูกสะใภ้ เขาก็หกคนเนาะเขาอยากจะเรียนเอ่อทำอาหารนะคะอยากเรียนทำอาหารเพราะว่าเขาอยากทำกับข้าวเนาะกินกันเขาก็ อยากรู้นะว่าเออทำยังไงนะตอนนี้เด็กๆเขาก็เลือก ไก่อบ เอ่อน้ำส้มนะคะแล้วก็ เนื้อผัดกะเพราเนาะเราก็จะจะไปซื้อเนื้อเออชั้นหนึ่งนะคะเนื้อสเต็กชั้นหนึ่งเราก็จะเดินไปซื้อเดี๋ยวพี่นีจะเออขึ้นไลฟ์ไปนะคะตอนไปเนาะ ตอนไปเดี๋ยวพี่นีพักสักนิดนึงมานั่งทำคลิปหน่อยนึงเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์เดินเรื่อยๆไปนะเพราะงานเยอะมากนะคะ <laughs> โอ้ย เราไม่มีแรงหรอกแต่เอาใจนะคะใจพลัง พลังที่ว่าเราจะได้ผ่านไปวันๆนะคะสำหรับคนเอ่อมีอายุเนาะ เราจะไปออกกำลังกาย กับเด็กๆมันก็เหนื่อยบงตรงเหนื่อยหอบไปไม่รอดและอย่างไปออกกำลังกายกับพวกเขาเนี่ย ถ้าไม่ครบหนึ่งชั่วโมงเขาไม่ให้เราหยุดนะ มันจะมี step เออมันจะมีขั้นตอนเนาะ เขาจะให้เราทำหนึ่งวันทำนี้สิบนาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ยมันต้องครบ step นะให้ได้หนึ่งชั่วโมงนะไอเราเนี่ยสิบนาทีหรือสามนาทีเราก็เออเออใจเราไม่สู้ ตอนนี้มันยังไม่สู้ หัวสมองมันยังไม่เอาเนาะพอรู้เพราะเราเออ งานที่เรารักนะก็คืองานทำกับข้าวกับงานเออเออนวดเนาะ ผลงานของเราเราก็มาเอาตรงนี้ก่อน อันนี้ก็ วันนี้เราก็เสร็จไปหนึ่ง step นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ช่วงเช้าเราก็จะมา เร่งอีกนะคะเราก็จะมาเร่งเออ สูตรร่างเร่งรัดนะคะเดี๋ยวเด็กก็จะลืมก็จะเออสอนเขาอีกสักสองสามครั้งนะให้เขา แล้วอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวต่อไปพวกเขาก็จะมานวดอาจารย์นะคะอาจารย์อาจารย์ อาจารย์โกย พี่นีก็แบบว่า ทุกคนเราจะมารู้ว่า บั้นปลายชีวิตของเรา เราต้องการอะไรนะคะความสุขมันอยู่ตรงไหนนะคะทุกคน เรา ตามหาเนาะ ตอนแรกๆ ตอนน้องยันอยู่ที่โลซานเนาะอยู่บ้านน่ะไกลนะคะเราทำงานไกลมากนะไกลจากที่นี่เนาะเราก็ไม่ เราก็ไม่สามารถที่จะเออ ติดต่อลูกได้ไงเพราะงานเขาและบ้านเขาอยู่ไกลใช่ไหม ถ้าไม่ใช่วันสำคัญเราก็จะไม่ได้เจอ กันเนาะเราก็อยู่กับลูกเล็กลูกเล็กเขาก็ โตแล้วเนาะเขาก็ เขาก็ ลูกคนเล็กเนี่ยเขาจะมีชีวิตส่วนตัวของเขาสูงนะคะ เลโอ เขาจะเป็นโลกส่วนตัวเขาสูงเขาจะชอบเงียบๆนะแต่งเพลงเงียบๆเล่นเปียโนดีดกีตาร์เงียบๆของเขานะเขาก็จะใช้ ศิลปินเนาะ <laughs> เออถ้าไม่เออ มีเรื่องสำคัญที่จะให้เขาช่วยนะ เราก็เหมือนอยู่บ้านเดียวกันก็เหมือนก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะเขาอยู่ในห้องเขานี่ก็เดินหมุนอยู่ในบ้านเนี่ยเนาะ นี่ลูกชายคนโตตอนนั้นเขาทำงานที่โลซานแล้วเขาย้ายบ้านอยู่ไกลเนาะเราก็ไม่ได้เห็นกันนะถ้าไม่ใช่วันเออสำคัญสำคัญวันเกิดหรือว่าเออนัดกินข้าวหรือว่าวันไหนเขาว่าง เราชวนเขามากินข้าวอะไรเนี่ยมันก็จะเออยากเนาะ มันก็จะไม่ได้เจอกันเท่าไหร่มันก็เหมือนชีวิตเว้งว้างนะมันก็จะเหมือนว่า ชีวิตมันขาดเนาะเราก็คิดแต่ว่าเอออยากมีแฟนสักคนนะคะอยากมีใครสักคนหนึ่งมาต่อเติมในชีวิตของเราพากันเที่ยว ดูแลกันพูดคุยกันอะไรเงี้ยไปไม่ต้องจำเป็นต้องอยู่บ้านเดียวกันนะแบบว่า ดูแลกันนะว่าเออถึงวันเรา เหงาก็พากันไปเที่ยวเนาะก็เออแก่ๆเฒ่าๆเนาะที่เขาเกษียณแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เขาว่างอะเนาะ เราก็คิดว่าเออ ที่จะพอดูแลกันได้มาเออแบ่งปันนะคะเพราะมันเหงาแล้วก็อยู่ในต่างแดน แต่พอ ถึงวันนี้นะคะ เรามีความรู้สึกว่าพอลูกชายคนโตมาเปิดฟิตเนสอยู่ข้างๆบ้านนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่เอ่อข้างบนขึ้นไปนะจากบ้านเรา แล้วเอ่อที่ทำงานเขาก็อยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เหมือนว่าความอบอุ่น มันเข้ามานะ มันเข้ามาในใจเราเรา เราเหมือนกับเราไม่อยากมีแฟนนะคะ ไม่ใช่ เพราะอายุรุ่นเรานี่ ถ้าเกิดว่าเรามีแฟนแล้ว ชีวิตใครชีวิตมันต่างคนต่างอยู่ อะไร เราจะพูดยังไง คือว่าต่างคนต่างอยู่อยู่บ้านใครบ้านมันก็จริงนะ แต่เราก็จะต้องสามารถติดต่อกันได้เนาะ พูดคุยกันได้ เออ วันนู้นจะทำอะไร วันนี้จะทำอะไร คือสามารถว่าแบ่งปันโทรศัพท์คุยกันได้ พูดคุยนัดแนะอะไรกันได้ใช่ไหม ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ เราก็คิดเนาะ แต่ทีนี้มันไม่มีนะคะ มันมีมันมามีป๋าเหล่นะ อันที่พูดถึงแกอีกแล้ว อย่างป๋าเหล่เนี่ยแก เป็นคนแปลกๆนะ ถ้าวันหนึ่งเขาอยากจะเจอเรา เขาจะเป็นคนนัดเรานะอาจจะเป็นคน เออ เราไปกินข้าวกันไหม ฉันสามารถจะ เออเออ แวะดื่มกาแฟบ้านเธอไหม เดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นไหม ตรงนี้ไหม ตัวเขาเป็นคนจัดแจงนะคะ แต่เรา วันไหนที่เราอยากจะไปเขาไม่ว่างนะคะ เขาไม่ว่าง คิวเขาเต็มนะ เขาเขาไม่มีคิวให้เราเนาะ เราก็มานั่งคิดว่าถ้ามีแฟนอย่างนี้ เออ มัน กัดกร่อนดวงใจเรา มันทำให้เรา เวลาเราชวนเขาไปไหน แล้วเออเขาไม่ไปหรือว่าเราโทรศัพท์ไปหาเขา เขาไม่รับสายนะ บางทีเราเขียนเมสซาจไปเนี่ย ฝ่าเขาจะอ่านของเราได้นะ มันทำให้จิตใจของเราท้อแท้ตก <laughs> ก่อนนะคะ ทำให้ใจก่อน บางทีมันก็จะตกเหวแวบแวบแวบ บางครั้งเราก็มานั่งคิดว่า เรากำลังทำร้ายตัวเองหรือเปล่า มันไม่ใช่รักที่ดีนะ มันเป็นรักที่เออทรมาน <laughs> รัก <laughs> รักทรมาน เราก็ค่อยๆคิดนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆคิด เออ ทำยังไง จะทำยังไง เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะ วัน มันก็ แตกหักนะ มันก็แตก พอมันแตกหักเราก็เหมือนว่าเราโล่งนะ แต่มันก็ต้องเป็นความทรมานอยู่เหมือนกันนะ การที่ว่าเราจะตัด ใครที่เรารักออก จาก หัวใจเราจากชีวิตเราโดยที่ว่าไม่พบไม่เจอไม่อะไรทั้งสิ้นนะ มันก็ ทำใจนะ แต่วันนี้เราเราเหมือนกับว่า ไม่ยากนะคะ มันไม่ยากที่ว่าเอาคนแบบนี้ออกจากชีวิตเนาะ เรามีทางของเราที่จะไป ตลอดเวลานะแล้วถ้าเราไม่เหงานะคะไม่เหงา นอกจากเหนื่อยนะคะเหนื่อยแล้วก็นอนนะคะ นอน พอเราตื่นขึ้นมาได้เวลาเรารู้โอ้ยเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะเออเรามีไอ้นี่ต้องทำนะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเอออะไรที่มันเออ ในในวัยของเราที่เราไม่สามารถจะทำงานได้นะมันเหมือนมีอะไรมาทดแทนมานั่นเราก็มานั่งคิดอ่ะโอ้ย ลูกเรามาอยู่ใกล้ๆเรานี่มันเป็นเออ มันแล้วลูก take care แม่เนาะสนใจแม่ ดูแลแม่ รู้ว่าแม่เออเออ เหงา ก็พยายามนะเขาไม่ได้โฆษณาเขาไม่ได้อะไรนะมันอยู่ความสามารถของแม่กับลูกนะขยับไปทีละนิดทีละหน่อยนะจากทำกับข้าวไป เออให้เขากินทำอะไรไปแจกเขาอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเด็กๆเขาก็กินอร่อยนะเขาก็ชอบนะ มันก็จะกลายเป็นให้แล้วก็เป็นการว่า เออเขามีงานอะไรเขาต้องการอะไรเขาก็จะสั่งนะเขาแบบ เออ อะไรอย่างนี้เนาะมันก็กลายเป็นว่าขยับไปทีละนิดละนิดความเหงาของเรามันก็จะไม่ค่อยมีเนาะ มันก็เหมือนกับว่าชีวิตเออ เติมแต่งนะคะ เราคิดถึงลูกเราก็เดินไปหาลูกที่ฟิตเนสนะ เขาเออทำอะไรอร่อยอร่อยไปให้ลูกกินแล้วก็ไปคุยไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหงานะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ลูกของเราเนี่ย ถ้าแม่ ถ้างานเขายุ่งจริงๆนะเขาจะไม่อ่านนะถ้างานเร่งรัดจริงๆเราจะรู้ว่าลูกเรายุ่ง นะคะคือว่าตอบเมสซจแม่ไม่ได้เพราะว่านาทีของเขานี่มันจะเป็นงานหมดแต่อย่างป๋าเหล่ โทรศัพท์อยู่ในมือเขานะคะเขาเข้าห้องน้ำเขาก็ต้องมีโทรศัพท์ โทรศัพท์จะอยู่กับเขาตลอดนะมันเป็นไปไม่ได้นะมันที่ว่าเขาจะไม่คือเขาไม่อยาก คือว่าเขาต้องอยู่กับใครแน่คือเขาไม่อยาก เขาเขาไม่อยากแบบก็เราเป็นของตายนะว่าเออเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างนั้นนะ การที่เราจะตัดเขาออกจากชีวิตเนี่ย เราต้อง บางครั้งนะมัน มันหมาดๆนะมันก็ยังยังต้องพูดถึงอยู่นะเพราะว่าเขายังอยู่ในใจเราเนาะแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำใจให้มันเด็ดๆหน่อยก็เราก็ได้พูดถึงเขา <laughs> พูดถึงเขาเนาะ เราก็มานั่งคิดว่า เออ เขาเคยเราเคยเลิกกันหลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งเดี๋ยวเขาก็มาง้ออย่างนี้เราก็ดีเนาะแต่วันนี้ เขาเขียนมาแต่เราไม่ตอบนะเดี๋ยวเขาหายไปเดี๋ยวเขาก็ต้องมีเรื่องอะไรที่จะเขียนก็มาหาเรา ก็คือ หลายๆคนเพื่อนๆบอกทำไมเธอไม่บล็อกเขาบอกเออฉันมัน ไม่เออเราเขาไม่ได้เออ ร้ายเกินไปนะเขาไม่ได้มาตาม ราวีเราเกินไปที่เราจะต้องมาบล็อกกันนะ วันหนึ่ง เราอาจจะพูดคุยกันได้นะคะ ในฐานะเพื่อนไม่ใช่ในฐานะคนรักเพราะว่าเขาอะไม่เหงาหรอกป๋าเหล่อะ เขาไม่เหงาหรอกเขามีผู้หญิงอยู่ในมือเขาเยอะนะคะมีอยู่ทุกทิศนะ <laughs> ภาษาฝรั่งเศสพี่นีก็พูดไม่เป็นนะก็มีทิศ เหนือทิศใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกภาคเหนือภาคกลางภาคก็มีของแกทุกภาคเนาะเขาไม่เหงาหรอกเดี๋ยวแกก็ไปเพราะแกเป็นคนต้อน ต้อนเก่งนะต้อนเก่งต้อนปลาเข้าคล่องนะ แกจะมีคารมของแกตอนนี้เราก็คิดแต่ว่าห่างถ้าเราไม่ห่างจากเขาตอบโต้กันไปมันไม่จบมันก็ไม่สิ้นนะ เราก็ปล่อยไปอย่างนี้นะปล่อยให้ไปเป็นอย่างนี้ ห้าหกเดือนเจ็ดเดือนผ่านไปใจเราดีขึ้นเพราะว่าแกก็แก่ลงเราก็แก่ลงเนาะเราก็มาตามหาความสุข ของตัวเองนะว่าความสุขของเราอยู่ที่ไหนนะอันนี้เราก็เออพี่นีก็จะลงคลิปบ่อยๆแล้วก็จะขึ้นไลฟ์บ่อยๆนะคะเพราะว่า มันจะเอ่อทำให้ พี่นี สุขภาพจิตดีขึ้นแล้วก็ได้ถ้ามีคนมาคอมเมนต์ มาให้กำลังใจพี่นีก็จะ ออกจาก ความรัก <laughs> ออกจากไอ้โรคหัวใจแบบนี้ได้เนาะแล้วเราก็เดี๋ยวเพราะว่ามันเจ็บตอนนี้มันดีนะคะ เราตัดตอนนี้เพราะฤดูใบไม้เริ่มผลินะเราก็หาอะไรทำถ่ายเดินเข้าป่าเข้าดงหาอะไรทำของเรานะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วตอนนี้เราก็จะได้ผ่านวันเวลาของเราไปวันหนึ่ง เราก็มานั่งคิดว่า เราโชคดีนะที่ว่าลูกของเราเออ เออมีกิจการแล้วก็ สายงานของเขาทั้งๆที่เราไม่ได้อยู่ในสายงานเดียวกับลูกแต่เรา สายงานของเราอย่างนี้นะคะเราก็ยังสามารถเข้าถึง กลุ่มที่เขามาเล่นสปอร์ตเล่นกีฬานะคะแล้วเราก็ได้ใช้ ได้ใช้วิชาชีพของเราในบั้นปลายชีวิตที่ว่า เรานอน ตื่นเช้ามาเราก็ ตะวันขึ้นเราก็ไม่รู้เนาะ มันไม่มีมันท้อแท้มันไม่มีพลังที่จะลุกขึ้นแม้กระทั่งทำคลิป หรือว่ามาพูดมาคุยจะถ่ายทำอะไรเราก็ไม่มีแรงนะคะเราไม่มีพลังเพราะว่าจิตใจมันห่อเหี่ยวเนาะ มันไม่รู้ว่าเราเออมันไม่มีความหวังนะคะมันไม่มี มันไม่มีอะไรที่จะมาเป็นยึดเหนี่ยวในหัวใจของเราเลยนะยิ่งอยู่ต่างแดนมันความเหงาเนี่ยมันจะเข้าไปกินในหัวใจเรา แล้วพอเสร็จ อันนี้ มาลูกเราเข้ามาเติมแต่งเรามานั่งคิดเลยว่า นี่แหละความสุขในบั้นปลายของคนแก่ที่ว่าเรา ลูกเราสนใจเรานะพอลูกสนใจแม่นี่จะเป็นพลัง ที่บวกพลังดีมากนะ พลังที่แบบ แล้วอ้อมกอดของใครก็อบไม่อบอุ่นเท่าอ้อมกอดของลูกเรานะลูกเราเนี่ยแบบเราอุ้มเขามาเนาะเราเลี้ยงเขามากินนมเราเรา โอ้เราอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เขาเติบใหญ่แล้วอย่างเขามีกิจการเขาทำงานเขารับผิดชอบชีวิตแล้วก็เขาทั้งทั้งที่งานเขายุ่งนะคะ เขาก็ถ้าแม่โผล่เข้าไปอ่ะนักเรียนนะเขาจะบอกสองนาทีเขาจะชูนิ้วนะสองนาทีเดี๋ยวอะไรเงี้ยเราก็อืมเขาก็จะมากอดนะ พอมันมีความรู้สึกว่าอบอุ่นนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่นีจะ ออกไป ซื้อกับข้าวแล้วพี่นีก็จะขึ้นไลฟ์ไปด้วยนะคะไป เดินขึ้นไลฟ์แล้วก็จะไปถ่ายเพราะว่าพี่นีจะไปซื้อ ที่คลังใหญ่เนาะจะไปซื้อเนื้อเนื้อแบบอย่างดีนะคะเพราะว่าเรา สอน เขานะคะอันนี้สอนก็ ไม่ไม่ไม่ได้คิดเงินนะคะยังไม่คิดเงินนะคะเพราะว่ามันจะนานแล้วนะเราไม่ได้สอนก็ให้เขาซื้อ ซื้อไก่ ซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรหมดนะคะให้เขาซื้อของเขาเองหมดเครื่องเราก็อาศัยว่า ซอส ของที่เหลือๆเราก็จะเก็บไว้กินนะคะคือว่า เราสมมติว่าพวกน้ำปลาพวกน้ำมันหอยพวก อะไรเงี้ยที่เราจะเอามาใช้ ใน การสอนอุปกรณ์นั้นเราก็จะได้เอามาไว้กินนะคะคือ เออแล้วแต่เด็กเขาจะให้ค่ากาแฟค่า มาค่าปูนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะแล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่ว่าทำให้พี่นีได้มีพลังวังชานะคะกำลังกำลังใจนะคะ พบกันใหม่นะคะในไลฟ์นะคะอีกสัก พักหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ